โอ้ยแซ่บเว้ย ได้นี่เฮ็ดเนี่ย กูเที่ยวคือบ่แซ่บปานนี้วะ แซ่บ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 
เฮ้ยกินมันบ่ยากว่ามึนเนาะ มันก็นะเออคือบอกว่าฟังความแต่ฮะ บอกว่าอย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดมันก็บอกว่าฟังแท้
มันหายหยังอีกยายกับหลานนี่แหม หายบ่อยู่บ่เศร้าเด้อบ่
แต่พอมึงเห็นเนาะ เออเอากูสุดแล้วเอากันนะเอาไปอีกนะ
เกิดเป็นมือเป็นเว้นมาให้แต่หลาน
เดี๋ยวมันไหนแม่นๆอยู่ พอแล้ว
เพราะว่าแซ่บเว้ย ก็เต็มซ้อนมันแล้วว่ะ
ดีบ่ไม่หายเฮ้ยเอาไปกันเนาะเอาไปกันเนาะ
ไม่ กินผู้เดียวมันแซ่บอยู่บ่นี่พ่อ
เออมาเปล่าเปล่าเปล่าทอดปลานี่แซ่บแซ่บจังวะมันก็สดพุ่นน่ะ พักขนาดนี้เลย
แม่นอีหยังนี่
ทอดปลาจังวะ
ทอดปลา
อืม
น้ำมันคือไหลแท้
ว้าย แซ่บไปแล้วน้ำไหลกันได้สดตัวเนาะน้ำไหลเนาะ
ผู้ใดเฮ็ดนี่
เออยายคล้องบ่เฮ็ด
เจ้าของ มา สูตรใดของเราอะ ซิมเบิ่งไงเด้อ
อืม
อืม ของแท้เลย
ครับจังวะ
เฮ้ยว่าเขาโตเขาเขาเฮ้ยเฮ้ย
เอา แม่นเพิ่นให้กันอีหยัง
จำไว้บาดนี้
โอ้ยให้กันบ่เลิกบ่แล้วเรียได้นั่นกับหลานนั่นอยู่แป้งแป้งอยู่
ธรรมดาละงานผู้ชายมันกี่ดื้อเนาะ
แน่แน่แน่ยังไม่ไหว
โคตรที่เป่า
อืม
เกิดเป็นมือเป็นเว้นมาให้แต่กันด่าแต่กันมา
โอ้ย
ไงกับหลานนั่นโอ้ยกูยอมแล้วเดี๋ยวนี้
ธรรมดาละ
ว่ามันก็คือบ่มันป่านนี้
เดี๋ยวหน่อยมันไปโรงเรียนได้มันก็สิไข้แน่แล้วล่ะ บ่สิเหงาเด้หั่น
มึงพอแล้ว
แต่บ่มีอั่น หลานให้จมให้เว้าให้
แล้วพอแล้ว
แม่นอยู่ล่ะ ก็ให้กันโพด
พอคุณเนี่ยไปแซ่ไว้เนี่ยแตกหัวเราแล้ว
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
พอมึงหั่นน่ะ
เราออกมาสิถามสูตรเราอยู่
พอแล้ว
เฮ็ดจังไดวะ ได้ปลามาอะไรอยู่วะ
โอ้ยป่าลงผามื้อเช้านี่
บ่
เออ ฝนตกใหม่ๆไหม เลยเมื่ออ่อนมื้อเช้าเนี่ย
ครับครับครับ
อืม มันอ่อนแล้วเนี่ย ห้าล้านเฟ่งเฟ่งอยู่เอ้า ไม่นี่วะไอ้มันยังกระดอกกระเดี่ยแท้เจ้าวะ
จะปากเด้อจะปากเด้อ
อืม
ไม่เอาละ <laughs> ด่ามันคักไรเถอะเว้ย มันจะมากินข้าวกินน้ำเนี่ยหั่น <laughs> พักเริ่มเมียเจ้าเนาะ
โอ้ยต้องห่วง
ให้เจ้าก็ดีคือกันเนาะครับว่า
สุดยอด ต้องห่วงดอก ยามเพิ่นอารมณ์ดีมันใครอยู่อารมณ์บ่ดีก็ให้กูได้เดียวดิ
ให้เจ้า
เบิดเท่านั้น
จำหลานมือหนึ่ง
ปานเฮาเป็นหลานเพิ่นเอาล่ะเนี่ย เป็นหลานเป็นลูกเพิ่นแล้วมันว่า
เออ
เจ้าก็เป็นลูกข่อยว่าซั่นโอ้โห
แม่นแล้ว มันก็จะมีแนวเดียวหั่นตัว ไปดูดองค์กรเนาะเขาก็เอื้อนเป็นลูกแล้วเนาะ แซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้ยแซ่บว่ะ
แซ่บพอแซ่บอี
แซ่บอืม
มึงนี่โพดแล้ว
เหลือหน่อยเนาะใส่เอาจนเหลือหน่อยนึงบัด ได้เว้ย
เสียดายอยู่
อืม
แซ่บเนี่ย
พอมึงหั่นน่ะ มึงนี่โพดแล้ว
ตัวแต่มันเบิดก่อนดอก
อืมอ๋อ
อ๋อช่วยกันช่วยกัน
พ่อแสดงเดี๋ยวมันละพ่อแสดงเดี๋ยวมันละ
โอ้ยเอาละเสียหายมันยังก็เราก็เดียวเดียวนี่
ไปจังได ของปลาที่ซุเจ้ากินนั่นมันเหี่ยวใส่แต่ยังวะ
ว่าเนี่ย
มันเหี่ยวใส่
เออ
อ๋อใส่ได้แม่
อ๋อใส่หม้อแล้ว
ถ้วยนี่ก็แม่นบ่
แม่นตักออกมาใส่ถ้วยนี่ให้กิน
เอาแม่เจ้ากินเบิดเอ้า
ว้า
หลานเจ้า
อ๋อมือละ
ภาษาเหี่ยวหลานนี่ซื้อกินรส
เจ้าคือวันนวดเด้อ
โอ้มือละ
อิ่มนะ
ก็อิ่มเหมือนกันเลยเอ้ย
เออ